มาวัดความหวานของอ้อยกัน อ้อยที่เขาปลูกนี่มันหวานส่ำใด หวาน หวานเล็กน้อย บ่หวานหลาย เราต้องกินให้หมดค่อยจะรู้รส โอ้ย ทรมาน มีดก็บ่มี นี่ล่ะ หน้าตัดอ้อยนี่ล่ะ จำได้ว่าปีที่แล้วออกจากงานโรงงานมา มาตัดอ้อย น้ำหนัก 60 มาตัดอ้อยอยู่ 2 เดือน น้ำหนักขึ้น 15 กิโล เพราะอ้อยนี่ล่ะ ตัดไปเมื่อยบ่ได้ก็ซอกิน ซอกิน เฮ้ย กลัวอ้วน
赶紧进来吧，在这儿。行，赶紧进来吧，在这儿。行，赶紧进来吧，在这儿。